เชิญ
กลับเลยดีไหมคะ โอเคเชิญค่ะ บ๊ายบายเชิญนะคะ
เอ๊ะ นั่นใช่คุณเอิร์ธหรือเปล่าคะ
ฮะ
เฮ้ยบักวินบักวินบักวิน
เฮ้ย อะไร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 เดี๋ยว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 อะไร
คอย
กลับมาทำไม
มาเบิ่งเสือคอยเอ้ยพ่อลายเฮ็ดเสือคอยหมุนเบิดแล้ว
เสื้อยัง เฮ้ยเดี๋ยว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 แล้วพี่พอลล่าล่ะ
พอลล่าอยู่นี่ค่ะ
คุณอาร์ต โอ้ย
เจอกันจนได้นะคะ พี่พอลล่า
เทยะ แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เทย่าก็มา
คุณเทย่าเขามาคุยเรื่องงานกับผมเองและตอนนี้ก็คุยเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะกลับใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะงั้นเทย่าขอตัวกลับก่อนนะคะ
เชิญเลยครับ
โชคดีนะครับ
เอ้ย
เจ้าเครียดไปก่อนเด้อคอยไปเบิ่งเสือคอยก่อนมุนเบิดแล้วเดี๋ยวนี้
คุณเทย่าอยู่ด้วยกันก่อน
มันสีตกใส่
ซอยกันก่อน
แพ้วซื้อให้คอย
เดี๋ยว พี่พอลล่า ใจเย็นๆจะขู่ทำไมเนี่ย ให้คุณเทย่าเขาได้กลับบ้านเร็วๆเชิญเชิญครับเชิญครับ
ไปสิ
โชคดีครับ
โอ๊ย
อะไรอีกอะ
เทย่าคงกลับตอนนี้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะคุณวิน
เอาทำไมล่ะครับ
เทย่าไปลืมมือถือไว้ที่ไหนก็ไม่รู้อะค่ะ
เอา
เออเทย่ายืมมือถือคุณวินโทรเข้าหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขยันลืมเหลือเกินนะมือถือเนี่ย ลืมตลอด
นั่น
ร่างกายกำลังอยากได้คำว่ารัก มาบวกกันไหมเอาไหมต้องการมีแฟนมากๆเอา มาบวกกันร่างกายต้องการแฟน
อยู่นี่นี่เอง ทำไมเมื่อกี้หาไม่เจอนะเทย่า เทย่านี่ โก้จริงๆเลย
เดี๋ยวนะ ทำไม เสียงร้องนี่มันคุ้นๆน่ะ เสียงใครอะ
อ๋อเสียงเดอะทอยใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแนวมาร้องเพลงแล้วใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เออใช่ใช่
เดอะทอย
ไม่ใช่ค่ะ เสียงคุ้นๆเหมือนเสียง เสียงจืด ใช่แล้วเสียงจืด ทำไมจู่ๆจืดมาร้องเพลงนี้
อุ้ย
ฮะ
เทย่าขอโทษนะคะทุกคนเทย่านี่สะเพร่าจริงๆเลยอะทีนี้พี่พอลล่าก็รู้หมดเลยสิคะว่าเทย่ากำลังจะออกเพลงกับพี่จืด
ก็เขามารู้ตอนที่เธอพูดนี่แหละอุ้ย
นี่ทุกคนรู้หมดเลยเหรอ คนอื่นไม่บอกไม่เท่าไหร่ แต่ทำไมจืดไม่บอกพอลล่า
ห้าสี่สามสอง action
มาบวกกันไหมเอาไหมเอารักมาบวกกันมาร่างกายกำลังอยากได้คำว่ารักมาบวกกันไหมเอาไหมต้องการมีแฟนมากๆเอาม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 าบวกกันร่างกายต้องการแฟน
เฮ้ย เฮ้ย
เทย่าขอโทษค่ะเทย่าไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้มันมันจะหลอกจะลง
อะไรพี่วราพูดอะไร
ฉันไม่เชื่อแกโกหก แกจะเอาใช่ไหมน้องเทยะจะเอากับฉันใช่ไหม
พี่วินพี่วินเอาไงดี
น้องซันปล่อย
เออเออ เออ พักกองเลยพักกองเลยพักกองเลยนะ
จืดไม่ต้องมาห้ามน้องซันปล่อยพี่พี่จะจัดการกับน้องเทยะ
เดี๋ยวไปห้องพักก่อนนะครับ นะครับ
พี่จืดพี่จืดไปก่อนเลยไปก่อนเลย
พี่จะเอามันให้เจ็บเลยวันนี้
ไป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 
ไปก่อนเลยพี่จืดไปก่อนเลยพี่วินพี่วินไปไปไป
ไปก่อนไปก่อนไป ฝากด้วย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 
ไปเลยไปเลยไปเลยผมจัดการเอง
กลับมาเทยะน้องเทยะฉันจะเอาแกไปน้องเทยะต้องฟังน้องซัน
นิ่ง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 
น้องตันน้องตัน
ผมเข้าใจพี่นะ แต่พี่ ใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวผมเอาน้ำเย็นมาให้โอเคไหมใจเย็นๆ
น้องเทยะ คอยดู ไอ้จะขยี้อยู่ให้แหลก ค่อยสบายใจขึ้นหน่อย
พาตัวนักโทษทั้งสองมาแล้วครับท่านเป่าบุญเส้น
โอ้ยซันมันใช่เวลาไหมคะพี่จริงจังอยู่เนี่ย เสียบรรยากาศ
นี่ซันแกพาฉันมาเคลียร์อะไรฮะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะเว้ย
ยังจะพูดมาได้อีกนี่คนทำผิดแล้วมันไม่รู้จักผิดเนี่ย
อะไรเหรอครับน้องซัน
สามหาว
พักเล่นก่อน
นี่มันระดับมุกคลาสสิกเลยนะถ้าไม่ใช่คนกันเองนี่ผมไม่กล้าเล่นนะเนี่ย
นี่คุณวินยังจะถามอีกเหรอคะว่าทำอะไรผิดอ่ะ สองคนนี้ไม่มีใครเชื่อใจอะไรพอลล่าเลยอ่ะคนเดียวที่เชื่อใจพอลล่าคือน้องซัน แต่ก็เป็นคนที่กองแกงที่สุดช่วยอะไรพอลล่าไม่ได้เลย
ตัวเอง เขาขอโทษตัวเองจริงๆนะ เขาไม่น่าเผลอคิดว่าตัวเองเป็นคนทำเลยอะ
เอ็ม วี ตัวเนี้ยเป็น เอ็ม วี ตัวแรกของจืด ตัวเองก็รู้อะ ว่าเขาสนับสนุนความฝันของตัวเองทุกอย่าง ต่อให้เขาเกลียดนางเทย่าแค่ไหนเขาก็มีวันทำลายความฝันของตัวเองได้หรอก ส่วนคุณวิน เราอยู่ด้วยกันมานานแค่ไหนแล้วคะ
อืมเท่าที่จำความได้และคำนวณดูเนี่ยน่าประมาณ เจ็ดแปด ปีนะ โอเคต่อต่อ
คือพอลล่ารู้ไงว่าคุณวินเนี่ยเป็นคนจริงจังกับการทำงานเพราะฉะนั้นพอลล่าไม่ทำลายงานของคุณวินอยู่แล้วค่ะแต่พอลล่าไม่เข้าใจอะว่าทำไมคุณวินไม่รู้ว่าพอลล่าเป็นคนยังไงอะ
อ่ารู้แล้วรู้แล้ว ขอโทษแล้วกันนะ
โอ้โห
อะไรอะไร
ทำไมต้องมีคำว่าแล้วกัน ขอโทษแบบจริงใจอ่ะมันแมนอ่ะลุย
เออรู้แล้วนะ
เออ
อ่ะพี่พอลล่า ผมขอโทษนะที่ผมไม่ไว้ใจพี่
แบบเนี้ยโอเค it's alright
นะยิ้มแล้ว หายโกรธแล้วนะจบนะโอเคไปกลับไปถ่ายงานต่อนะโอเค
ยังไม่จบค่ะ
ทำไม
เพื่อเป็นการไถ่โทษ รู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง อืมตัวเองไม่ใช่หยีกสิตัวเองต้องหอมเขา หอมฟอดใหญ่ๆแบบดังๆแบบสูดแบบ อย่างเงี้ย
เออ เทย่าว่าเรารีบเข้าไปถ่ายกันต่อนะคะเราเสียเวลามามากพอละยังเหลือถ่ายอีกตั้งหลายอย่าง ไปค่ะ
ยังไงก็ต้องหอม
ยังไงก็ต้องหอมด้วย
เร็วเข้า
อืม
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ คุณเทย่าถูกหมารุมกัดครับ
ฮะ โอ้ยโอ้ยไปแล้ว เทย่า
กำลังจะสวีทกันอยู่แล้วเชียว ขัดจังหวะทุกทีเลย
รออะไรล่ะไปแย่งหมากัดคุณเทย่าเร็ว
อืมบ้าหรือเปล่าน้องซันพี่ไม่ใช่หมา
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรี
มาพบน้องเฌอและพี่ๆได้ในสุภาพบุรุษสุดซอย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe one thirty-one จะได้ไม่พลาดละครดี Sitcom สนุกรายการโดนใจ และต้องติดตามกันให้ได้เลยนะคะ ว่าน้องเฌอจะไปป่วนอะไรพี่ๆอีก อย่าพลาดเด้อ